สาวของดวงแก้วนะครับเอ่อฉายานางเอกตาสไลนะครับ น้องปอยลูกท่าเรือ วัยสิบสองปีครับพี่น้องนี่ครับ เด็กคนนี้คือผู้ใหญ่ในวันหน้านะครับกราบขอรับใจกับทุกท่านด้านหน้าเวทีขอฝากไว้ด้วยนะครับ สำหรับน้องปอยและก็ติดตามไปด้วย นางเอกน้องนุ่นครับหรือน้องเนตรชนกเพชรวิเทียนนี่วัยสิบเก้าปีเองครับพี่น้องเอ ติดตามมาด้วยดาวร้ายฝ่ายหญิงนะครับน้องเนตรและน้องประกายเพชรมากร น้องสาวของพระเอกธเนศครับ และติดตามมาด้วย น้องมุกลูกท่าเรือครับชุดสีแดง น้องพลอยพรทิพย์โอ้โหฉากนี้ เยอะด้วยกันครับพี่น้อง พร้อมด้วยน้องใบตองนะครับ แล้วก็น้องเนย แล้วก็น้องแนนเนี่ยครับ ลิเกถ้าจะดูเอาความน่ารักนะครับพี่น้อง ต้องชุดสีน้ำเงินครับดูถกของเขาหน่อย
ไม่มีใครทราบอังกาบสาว ไม่อยู่ กับเจ้า เสือไทย มาสืบความลับ ภายใน เพราะมีอะไร อยากรู้ ใช้วิธีหา ทาง มาอยู่เป็นนาง ข้าหลวง ต้องมาแต่ง ตัวหลวงเป็นนางข้าหลวง งามรู้ รักษา เกียรติของสตรี ไม่ยอมให้ มี ศัตรู ไม่ค่า หลวง คนซื่อ ใจ ยึดถือ คุณธรรม ยึดถือ แต่แง่ ดี งาม ไม่สร้างความอดสูง ทั้งลับหลัง และต่อหน้า รับใช้ ราชา ชาติชู
ขอหลังนิดหนึ่งครับกราบขอบคุณครับ สำหรับเจ้าของรางวัลครับที่มอบให้กับศิลปินในทีมงานของเรา
นี่ ฉันอังกาบเนี่ยขอขอบคุณพวกพี่ๆมากๆเลยนะจ๊ะที่คอยช่วยเหลือแล้วก็คอยต้อนรับฉันสองคนพี่น้องมาตลอดเลย
ไม่เป็นไรหรอกนะมาอยู่ที่นี่ทำงานด้วยกันก็เหมือนพี่เหมือนน้องไม่คิดอะไรมากมาย
จริงๆแล้วอ่ะ ฉันต้องขอบใจถ้าหากว่าไม่มีพวกพี่ๆทุกคนคอยดูแลพวกฉันต้องแย่แน่ๆเลย พี่วนา ว่ายังไงอังกาบเราสองคนก็ต่างรู้ดี ว่าองค์พระเจ้าเสือไทยนั้นเป็นคนดี ฉันยังไม่รู้เลย ว่าฉันจะส่งข่าวกลับไปยังไงดีอ่ะพี่ อังกาบจะคิดมากทำไมเรามาอยู่ตรงนี้เรามีหน้าที่อะไรเราก็ทำให้ดีที่สุดก็พอไม่ต้องเป็นห่วงเดี๋ยวทุกคนเขาก็จับได้หมดหรอก
นี่อากาศ
จ๋า
นี่ถ้าเธอสองคนขาดเหลืออะไรนะบอกพวกพี่ได้เลยพวกพี่เนี่ยรู้ทุกอย่างเลยรู้หรือเปล่า
แหมพี่แค่นี้ฉันสองคนก็เกรงใจมากพอแล้วฉันขอบคุณมากนะ
พบกับศิลปินฝ่ายหญิงท่านหนึ่งครับนี่ ไม่เหมือนใครแล้วก็ไม่มีใครเหมือนครับเลยพบกับสนิทน้อยท่านหนึ่งครับ
เนี่ย แล้วเพื่อนหลายคนหายไปไหนเนี่ย อ้าวว่าไงล่ะแม่ดอก
แต่มึงเนี่ยทักกู
ว้ายไปไหนมา
นี่แหม พวกเธอเนี่ยมานั่งอยู่ตรงนี้นี่เองตามหาตั้งนานแน่
นี่มีธุระอะไรไม่ทราบ
อ้าววันนี้มาเนี่ยมีเรื่องจะเมา
นี่เรื่องอะไรคะเรื่องอะไรถ้าท่านนินทาชาวบ้านฉันไม่ชอบนะไม่ต้องมาเมา
นี่มึงฟังเลยนะ
ทำไม
ตอนเนี้ยบ้านหนอพญาเดชานี่นะมีหนุ่มมันนอกมาสองคนกูจะบอกว่าโคตรหล่อเลย
จริงเหรออยากเห็นจังเลยอะ
จริง วันนี้
นี่
ทำงานกันเสร็จแล้วใช่ไหมไปดูผู้ชายกันดีกว่า
อะไรกัน
ทำไม
ฮะมาเนี่ยมาเนี่ยมาพูดเรื่องอะไรเมื่อกี้พูดอะไรนะ
คุยเรื่องผู้ชาย
ผู้ชาย
เออ
โอ้โห นี่
อะไร
แหม องค์เจ้าเสือไทยเนี่ยเขาจ้างเรามาให้มาทำงานเออภายในรั้วในวังไม่ได้มาหาผู้ชาย
แล้วทำไมล่ะก็ไปหาแค่แป๊บเดียวเองเป็นอะไรไป
บ้าเหรอ เออ นี่ไปเนี่ยงานการก็เสียหมดนะคะจะทำยังไงนะคะ
โอ้ยก็ทำงานก่อนแล้วค่อยไป
นี่ตัวอย่างที่ดีเลย
งานก็ยังค้างอยู่ด้วยพูดภาษาอะไรเนี่ยพูดปรึกษาอะไรกันนะคะคุยกันเรื่องผู้ชายจะบ้าเรามีอย่างที่ไหนล่ะพ่อแม่ก็สอน
ก็ได้
ตัวอย่างที่ดีนะ
มาเออให้รักตัวสงวนตัวบ้างเออทำตัวเนี่ยไม่มีมารยาทเลยจริงๆเลยพระองค์เจ้าเสือไทยก็จ้างมาแท้ๆมาทำงานดูสิมาหาผู้ชายกัน
อ้าว อ้าว เฮ้ย
อยากที่ไหนล่ะ
อ้าวโอ้โหแล้วไม่ฟังด้วย
มึงจะไปไหน ไปหาผู้ชายไง
อ้าว
เมื่อกี้ยังชมอยู่เลย
อ่ะ
นี่พี่
อากาศ อากาศเอ่อถ้าเกิดว่าอากาศไปนะและที่อากาศพูดกับพี่ว่าอยากจะให้พาไปที่ไหนเนี่ยพี่พาไปหมดทุกอย่างเลยพี่เนี่ยจะพาทัวร์โลกเมืองเลยนะ
ใช่พี่พูดจริงๆหรือเปล่า
พูดจริงๆไม่โกหก
งั้น พี่ต้องสัญญากับอังกาบก่อนนะว่าไปถึงปุ๊บก็ต้องรีบกลับปั๊บเลยนะนี่อังกาบ
ได้สิ
ไปเที่ยวแล้วนะก็อย่าหลงระเริงรู้หรือเปล่า หน้าที่มีก็ต้องทำ จ้ะพี่
ไม่ต้องห่วงพี่อยู่ทางนี้เดี๋ยวพี่ดูแลเอง
ฉันจะรีบไปแล้วก็รีบกลับมาพี่ดูแลตัวเองด้วยนะ
รีบกลับมานะ
เจ้าอังกาบตั้งใจ เอ่ยอย่าได้ช้า
ไปด้วยไหมเนี่ย
เอ่ยมัวรำไร อยากรู้นัก เอ่
ดูแลด้วยนะ
ย ว่าเป็นใคร เอ่ย มา ไม่เปิดน้องไป อย่าได้ช้า
ไปด้วยกันนะ
เอ่ยมุ่งหน้าไป พี่เป็นห่วงเอ่ยยอดดวงใจ เอ่ย ฝากดูแลพี่วันนาด้วยนะ ไปกันเถอะ
ขอบคุณครับสำหรับทางด้านรางวัลครับที่มอบให้กับ นางเอก